สวัสดีครับคณะครู และบรรดานักเรียนที่รักทุกคน ในช่วงวันเหล่านี้ถ้าพวกเราสังเกต จะเห็นว่ามีกิจการอันหนึ่ง ของโรงเรียน ที่ดำเนินไปอย่างเงียบๆ ก็คือ การรับ นักเรียนใหม่ชั้นป .หนึ่ง บางทีปีนี้เราอาจจะสังเกตไม่ค่อยเห็น เพราะว่าตรงส่วนอำนวยการของเรานี้กำลังปรับปรุง การรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง จึงย้ายไปชั้นสองที่อาคารมารี ที่เป็นส่วนอำนวยการชั่วคราว ถ้าใครไม่ได้ขึ้นไปทางนู้นในแต่ละวันอาจจะไม่เห็น แต่ว่าการรับนักเรียนใหม่ ก็ยังดำเนินต่อไป เป็นประจำทุกปีในประมาณเดือนกันยายนนี้ นักเรียนครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือภาพของคุณพ่อคุณแม่ จูงลูกตัวเล็กๆอนุบาลสาม มาหาที่เรียน บางคนเป็นศิษย์เก่า บางคนมีน้องมีพี่อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว บางคน เขาพามาเพราะได้ยินชื่อเสียงของโรงเรียน saint dominic พ่อไม่ได้บอกว่า saint dominic เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อย เชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ดีแห่งหนึ่ง ที่ผู้ปกครองหลายคนไว้วางใจ และก็นำลูก มามอบให้ คุณครูที่นี่ อบรมสั่งสอน นั่นเองครับ ถ้ามองย้อนกลับไปย้อนกลับไป สามปีที่แล้วหกปีที่แล้ว เก้าปีที่แล้ว เราแต่ละคนก็อยู่ในบรรยากาศเช่นนั้น พวกเธออาจจะจำไม่ค่อยได้ พ่อแม่ของเราพาเรามาที่นี่ เพื่อหาที่เรียนให้เรา พ่ออยากจะบอกว่าสิ่งที่พ่อแม่กำลังกระทำก็คือ หาโอกาส ให้กับลูก เป็นโอกาสทางการศึกษา แต่น่าเสียดาย หลายครั้ง บางคนเข้ามาแล้วมีสิทธิ์เรียนมีที่เรียน แต่บางที ยังใช้โอกาสนั้นไม่ดีพอ บางคนยังมาสาย บางคนไม่สนใจเรียน บางคนยังก่อกวนในชั้นเรียน น่าเสียดาย นั่นเองครับมีเรื่องเล่าอยู่ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่ง ร่ำรวยมหาศาล เศรษฐีคนนี้แกเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว เป็นหมาที่น่ารัก ราคาแพง แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี มีคนรับใช้ คอย อาบน้ำให้มัน เลี้ยงดูอย่างดีแต่มาวันหนึ่ง หมาของเศรษฐีหายไป หาเท่าไรก็หาไม่เจอ เศรษฐีก็เลยประกาศ ออกทางสื่อ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุ ประกาศตั้งรางวัล ให้คนที่สามารถนำลูกหมาของเขานั้นกลับมาคืนได้ จะให้รางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ วันแรกประกาศไป เงียบ วันที่สองเศรษฐีขึ้นรางวัลอีก ขึ้นไป สองหมื่น ดอลลาร์ คราวนี้มีคนนำหมามาเมื่อคืน เยอะแยะทีเดียว มีหลายตัว แต่ไม่ใช่หมาของเศรษฐี ภรรยาของเศรษฐีก็เลยบอก เอ๊ะ บางทีคนที่เก็บหมาของเราได้ อาจจะคิดว่ารางวัลที่ตั้งไว้มันน้อยไป เศรษฐีก็ขึ้นรางวัลอีก สามหมื่น ดอลลาร์ สามหมื่น ดอลลาร์ สำหรับคนที่นำลูกหมาคืน เธอรู้ไหม คนที่เก็บได้ ไม่ใช่ใคร เป็นขอทานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พอดีขอทานแกคงจะดำเนินชีวิตของแกไปเรียบๆง่ายๆ ไม่ได้ดู ไม่ได้อ่านสื่อ ไม่ได้ติดตาม ก็เลยไม่รู้ว่ามีการตั้งรางวัล สำหรับลูกหมาของเศรษฐี ใครเอาไปคืนได้ สามหมื่น ขอทาน ก็เลยดีใจ เอ๊ะ มีรางวัลนี้ด้วยเหรอ เมื่อทราบข่าวก็อุ้มลูกหมากำลังจะนำลูกหมาไปคืน ณ สถานที่นัดพบ ขณะที่ขอทานเดินเดินไป อุ้มลูกหมาไปด้วย ดีใจใหญ่ จะได้ตังค์ สามหมื่น ดอลลาร์ แกก็เดินผ่านป้ายโฆษณาเริ่มเลย แล้วก็เห็นโฆษณาลูกหมาตัวนั้นแหละ สี่หมื่น อ่ะ ขอทานก็คิด โอ้ เมื่อวานนี้ สามหมื่น ดอลลาร์ วันนี้ขึ้นเป็น สี่หมื่น แล้วเนี่ย ขอทานก็เลยคิดต่อไป ถ้าเมื่อวาน สามหมื่น วันนี้ สี่หมื่น พรุ่งนี้ ก็ต้อง ห้าหมื่น ขอทานคิดได้ดังนั้น ก็เลี้ยวกลับ ไม่เอาหมาไปคืนนะครับ เอากลับไปบ้าน เอากลับไปที่ที่เพิงเขาอยู่ ไปรอ และขอทานก็คิดไปไกลกว่านั้น มันน่าจะเป็น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วก็เป็นจริงดังนั้น แต่ละวันที่ผ่านไป เศรษฐีก็ตั้งรางวัลสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะแกรักหมาแกมาก ขอทานคนนั้นคิดว่าถ้ามัน เงินไปแตะที่หลักแสน แสนดอลลาร์เมื่อไหร่ แกจะเอาหมาไปคืน แล้วแกก็ไป เห็นป้ายขึ้นมา โอ้ แสนดอลลาร์แล้ว คราวนี้เศรษฐีกลับไปที่เพิง จะไปเอาหมาไปคืน ไปแลก ไปแลกตังค์ ที่ไหนได้ หมาที่เก็บไว้ที่แก ผ่านไปหลายสัปดาห์ ตายซะแล้ว เพราะว่าเวลาที่หมานี่อยู่กับเศรษฐีมันกินอาหารดีๆกินนมกินสเต็กกินเนื้อสันอย่างดีแต่อยู่กับขอทานขอทานเลี้ยงดูด้วยเศษอาหารที่เก็บมาจากกองขยะ นั่นเองครับเพราะเราเรื่องนี้กำลังจะบอกว่าโอกาส มันไม่ได้มาหาเราบ่อยๆในเรื่องเล่าที่ผ่านไป ขอทานนั้นมีโอกาสที่ดี ที่จะเอาหมาไปคืน ตั้งแต่รางวัลอยู่ที่ สองหมื่น สามหมื่น ดอลลาร์แต่แกยังรอ โอกาสมาแล้วขอทานไม่ได้คว้าไว้ น่าเสียดายสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย พอเราเรื่องนี้เพื่อประยุกต์เปรียบเทียบกับชีวิตของคนเรานักเรียนครับเราเป็นนักเรียนบางครั้ง เรา มีโอกาส พ่อหมายถึงโอกาสในด้านการศึกษา เราอยู่ที่นี่ทุกคนเพราะเชื่อว่านี่แหละคือโอกาสของเราเรามีโรงเรียนที่ดีระดับหนึ่ง เรามีคุณครูของเรา ที่พร้อมที่จะสอนเราแต่น่าเสียดายสำหรับบางคน ไม่ใช้โอกาสนั้นให้เต็มที่ อยากจะฝากสิ่งนี้ไว้สำหรับพวกเราคนที่เรียนดีอยู่แล้วตั้งใจอยู่แล้วเรียนดีต่อไปขยันต่อไปส่วนใครก็ตามที่ยังครับบางครั้ง ยังพลาดอยู่ยังเสียเวลายังไม่ใช้โอกาสอย่างดีพยายามคิดสำนึกถึงสิ่งนี้แล้วก็ใช้โอกาสเต็มที่เพื่อว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอเมื่อห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วพาพวกเธอมาที่นี่เพื่อหวังให้พวกเธอนั้นเรียน ได้วิชาความรู้พ่อแม่จะได้ภาคภูมิใจสวัสดีครับ